ให้ไส้ไปเมื่อเช้า
เสียเงินแสนนะครับ เสียเงินแสนนะครับ ออกงานแล้วจะทำอะไรกินนะครับ
ยิ้มเหรอบอลหนึ่งยิ้มเหรอ หามาดู
ดูนะครับใครที่จะออกงานนะครับผม
<laughs> อย่าออกครับ <laughs> ให้พี่ออกนะอย่าออกแล้วตอนนี้
อย่าออกนะครับเดี๋ยวแย่งธุรกิจกันครับ
อันนี้ จับไปแล้วได้สองตัน
สองตันนะครับบ่อนี้ครับ
สองตันคูณสี่สิบ
ขอบคุณดูนะครับผมผมคูณเลขไม่เก่งครับ
ก็ น่าจะเกือบแสนป่าวะ แปดหมื่นมั้ง
เกือบแสนนะครับต่อบ่อนะครับผม ขนาดทำงานประจำยังไม่ได้ขนาดนี้นะครับ
แสนรวมรวมต้นทุน นี่เดี๋ยวขึ้นอีก
บ่อนี้ก็จะเอาขึ้นอีกนะครับผม
มีจับไปบ้างแล้ว
นะครับมีเครื่องสูบน้ำนะครับผม เมื่อวานก็ล่อไปห้าหกพันนะครับขายไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ผมขายดอกไม้ผมยังไม่ได้เท่าเขานะครับ
นี่คือรัสเซีย เงียบเลยปลากลัวพี่นายปะวะ นี่บิ๊กอุย
ทั้งหมดมีประมาณหกบ่อนะครับผม บ่อนี้เดี๋ยวก็จับอีกนะครับ
นี่จับอาทิตย์หน้า บิ๊กอุย เหลืองไหม น้ำแดงปาล์มจะเหลือง
โอ้ สุดยอด ถ่าย สนใจสั่งได้นะครับผม
นี่มาโรยปาล์มอิ่ม มันไม่อิ่มมันขึ้นมาแบบ เคาะบ่อเลย
สุดยอดเลย บ่อหนึ่งจักโตนี่ ประมาณ
ถ้าเราลงสองหมื่นก็ได้ประมาณสองตันกว่า ถึงสามตัน ถ้าเลี้ยงสี่เดือนก็ประมาณสามตัน เป็นบิ๊กอุยนะ
สุดยอดแล้วครับ สุดยอด โครงการนะครับ ออกจากค่าแรงวันละสามร้อยนะครับ ตอนนี้ จับ ปลานะครับ ได้เงินบ่อละแสนนะครับ สุดยอดแล้วครับผม
ถามว่าคุณทำจริงหรือเปล่า ตั้งใจครับ
อ้อ บ่อนี่เอาขึ้นไม่ได้เป็น
นี้น่าจะอยู่ประมาณสองอาทิตย์
บ่อนี้อีกสองอาทิตย์นะครับผม โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด